สวัสดีค่ะ แนวทางฮานอยปกติมาแล้วนะคะสำหรับเมื่อวานตัวเลขหลุดไปนะคะ ต้องขออภัยด้วย ก็ลองเข้ามาติดตามสูตรใหม่กันดูนะคะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขนะคะ น้องใบเฟิร์นขอฝากคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้ใครเล่นหวยเล่นพนัน และก็ไม่ให้เชื่อนะคะ เนื่องจากว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวส่วนบุคคลเท่านั้นนำมาแบ่งปันเท่านั้นเองค่ะ แนวทางวันที่ 23 นะคะ จะมี 2 สูตร 3 สูตรนะคะ สูตรแรกนะคะ แนวทางแรกนะคะ จะเป็นวิน 6 ตัวนะคะ ก็คือบรรทัดนี้วิน 6 ตัวนะคะ เอามาจับกันให้ครบนะคะ จะได้หลายหางนิดนึงนะคะ ไม่นิดนึงแหละ <laughs> ก็เกือบเกือบนะคะ เกือบหมดนะคะ แนวทางวิน 6 ตัวนะคะ ก็เดินดีย้อนไป 3 งวดนะคะ เดินดีอยู่นะคะ ส่วนเด่น 2 ตัวนะคะ ให้ 1 กับ 2 แล้วก็มีเด่น 1 ตัวให้ด้วยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็มีตัววินให้นะคะ ตัววินจะเอามาจับวินกับเด่น 2 ตัวก็ได้ เอามาจับวินกับเด่น 1 ตัวก็ได้นะคะ อย่างเช่น 4 นะคะ เอามาจับวินกับเด่น 2 ตัวจะได้ 4 1 4 2 ถ้าเอาเด่น 1 ตัวมาจับกับวิน 4 ตัวก็จะได้ 4 9 4 0 4 1 4 2 อย่าลืมตัวเบิ้ลมันเองคือ 4 4 นะคะ ประมาณนี้ หรือจะเอามาจับวินกันให้หมดเลยก็ได้นะคะ มันก็จะเยอะเกินไปนะคะ เนื่องจากว่า 2 4 6 นะ มันก็จะเป็น 7 ตัว มันจะเยอะเกินไปเนาะ ก็เลือกแค่แนวทางใดแนวทางหนึ่งนะคะสำหรับเด่น 2 ตัวก็ถ้าไม่มั่นใจในตัวรูดตัววินก็เอาไปรูดนะคะเด่น 1 ตัวก็เอาไปรูดก็ได้นะคะแนวทางของเราก็ปรับเปลี่ยนได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ แนวทางวิน 6 ตัวก็จับให้ครบแล้วนะคะ เด่น 2 ตัว ถ้าไม่จับวินก็เอาไปรูด เด่น 1 ตัวถ้าไม่จับวินก็นำไปรูดได้เลยนะคะ แนวทางฮานอยปกติก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สูตรจะเดินต่อหรือไม่นะคะ ก็เข้ามาติดตามกันดูนะคะ แนวทางก็มีหลากหลายให้เลือกเลย ชอบแบบไหนก็นำไปใช้ ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปได้เลยนะคะ น้องใบเฟิร์นก็ฝากแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีจากตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลนี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ